นี่รอบที่2มาเลยว่าเอ้ยมาว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าทั้งหมดเราจะได้กี่ชิ้นนะครับ ครับสวัสดีนะครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาว raycity นะทุกคนนะครับสวัสดีคนตายกันนะผมนะสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาวิ่งแบบรอนะครับ แบบรอตำนาน SLR นะครับแล้วก็ทุกคนต้องมี quest ตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะ drop นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเป็น content นะทุกคน ก็คือผมจะวิ่งตัวละ3รอบนะครับทุกคนลองดูว่ามันจะออกหรือเปล่าตัวละ3รอบเนี่ย จากที่เคยวิ่งมา5ชั่วโมงได้ชิ้นเดียวก็มีนะครับแต่วันนี้ผมลอง
Okay.
test วิ่งมาได้มา 3-4 ชิ้นแล้ววันนี้ออกดีครับดีมากไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะออกหรือไม่นะครับตัวละ3รอบนะครับไปทุกคน ดูกัน วิ่งกันดูเดือดจังว่าวันนี้ ลุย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  แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับ ผมจะเตรียมกิจกรรมอยู่นะครับ ถ้าครบ 1,000 คนติดตามแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจก 100M นะครับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีวับซอกนี่โคตรดีอ่ะพุ่งแบบโคตรพุ่ง ดูดิ ขนาดจะเจ็ดลิงลากยาวได้อ่ะ บัฟทอกนี่เสียอย่างนะครับความเร็วมันขึ้นไวก็จริงนะแต่ความเร็วอ่ะมันจะลงไวมาก เมื่อมีบัฟทอก เราต้องอาศัยกระโดดเอาไว้ค้างไว้ เพื่อให้ความเร็วมันควบคุมไว้ได้ ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเวลาความเร็วเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราเวลาเราบูทหมดไม่ได้บูทอ่ะเราพยายามกระโดดนะครับความเร็วมันจะคงที่ไว้ให้ เห็นปะ เห็นไหมความเร็วมันจะลงน้อยมากนะครับถ้าเรากระโดดอ่ะ รอบแรก นี่ไม่มานะครับรอบแรก ไปต่อไปรอบที่2นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะกันนะครับ นี่รอบที่2มาเลยว่า เอ้ย มาว่า หลังคา SLR มาแล้วนะครับเรื่องนี้รอบที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทั้งหมดเราจะได้กี่ชิ้นนะครับตอนเราวิ่งครบแล้วอ่ะมา1ชิ้น
Okay.
Invincible.
รอบที่3ของตัวหลังคา นี่รอบที่3ไม่ออกนะครับ ไปทีนี้เราวิ่งตัวต่อไป เดี๋ยวจะไปต่อด้วยตัวฝากระโปรงนะครับ3รอบเหมือนกัน นี่ครับตัวฝากระโปรงชื่อผู้โศกเศร้านะครับ ไปเริ่มกัน รอบที่2จะออกหรือไม่ออก ไม่มา มาเครื่องแทน <laughs> รอบที่3ฝากระโปรงจะมาหรือไม่ มาว่ะ ฝากระโปรงมาอีกแล้วว่ะเอ้ยตัวที่2ก็ได้2ชิ้นอันนี้ตัวที่2วิ่ง3รอบออกรอบที่3นะครับ เอาว่าเอาว่าเอาว่า นี่ได้มา2อันแล้วว่า2ตัว ไปทีนี้เราไปวิ่งตัวไฟท้ายต่อนะครับไฟท้ายอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราวิ่งตัวไฟท้ายเลยละกัน ก็อยู่แล้วอะครับ มันก็ออกง่ายจังเลยวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ว่า ต่อ
Like a Hellcat.
ไฟท้ายรอบที่1นะครับไฟท้ายรอบที่1จะออกหรือไม่ ออกหรือไม่ อุ้ย drop 3เครื่อง <laughs> แบบเราไม่มานะครับแต่ drop 3เครื่อง <laughs> drop เครื่องดีจังวะเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง รอบที่2ของไฟท้ายจะมาหรือไม่ครับ ไม่มานะครับออกไปลินเม็ดเดียว ผมได้ใช้ดวงไปหมดแล้วหรือเปล่าวะ นั่นทุกคน
Faster. Coming like a hell.
รอบที่3กองไฟท้ายจะออกไม่ออกครับ ไม่ออกนะครับ fail <laughs> fail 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 ไปทีนี้เราไปวิ่งอีกตัวหนึ่ง ไปวิ่งตัววิ่งต่อนะครับ
Okay.
ต่อไปวิ่งนะครับวิ่งแบบหล่ออิตามานะครับชื่อว่าสาวสุรุ่ยสุร่ายนะครับไปทุกคน รอบที่1เริ่ม
Like a Hellcat.
ไปลุย ว่าทำไงว่าทำไมวันนี้ออกง่ายจังบัฟคลับ drop 5% นะครับ เยอะนะบัฟคลับ drop 5% นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าขับมาวิ่งเล่นด้วยกันก็ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผม ตามมาพูดคุยสนุกกันได้นะครับมี Discord พร้อมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
Okay.
YouTube ผมด้วยนะครับ ครบ 1,000 คนติดตามเรามาแจกกัน 100M นะครับผมนะ วิ่งรอบที่1จะออกหรือไม่ ไม่ออกนะครับ <laughs> ไม่ออกไม่ออกวาร์ปกลับไปวิ่งก่อน
No.
นี่ไม่ออกนะครับวิ่งรอบที่2เฮ้ยมันหายไปแล้ววะ มันหายไปแล้วเฮ้ยทุกคน ทำไมเมื่อกี้2ตัวแรกมันออกง่ายวะพอตัวนี้มันออกยาก2ตัวแล้วนะ อันนี้รอบที่3เลยนะทุกคน
Okay.
ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเนี่ย ไปต่อไปรอบที่3ครับลุย รอบที่3ของแบบรอวิ่งนะครับจะออกหรือไม่ออกครับรอบที่3แล้วออกหรือไม่ ไม่ออกนะครับออกเครื่องแทน <laughs> ไป จบแล้ว2ตัวแล้วนะครับเราวิ่งมา2ตัว6รอบไม่ออกนะครับ ไปทีนี้เราไปวิ่งสเกิร์ตข้าง กันต่อนะสเกิร์ตแบบรอสเกิร์ตข้าง SLR 3รอบเหมือนกันนะครับไปทุกคน นี่เราได้วิ่งมาถึงแล้วนะครับเช่าสเกิร์ตข้าง ชื่ออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษชื่อโกดตัวหลังภาษาไทยอ่านไม่ออก <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาวิ่งดูครับรอบที่1ไปลุย แบบรอสเกิร์ตข้าง ลงมาแล้วแหละ ลุยลุยลุย รีบดิเฮ้ยจะได้เข้าจุดไวๆจะออกเร็วๆเฮ้ย เอาละครับใกล้จะถึงจุดแล้วสเกิร์ตข้างรอบที่1จะออกหรือไม่ออกครับออกหรือไม่ออกรอลุ้นครับ วับวับ อ๋อไม่ออกอะไรเลยไม่ออกอะไรเลย ไปลุยสเกิร์ตข้างรอบที่2ครับไป สเกิร์ตข้างรอบที่2ครับจะออกหรือไม่ออกครับลุ้นครับลุ้นครับ อ้าวไม่ออกอะไรอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เครื่องก็ไม่ให้กูเลย ปักซาด มึงจะใจดำกันเกินไปแล้วนะ รอบที่3ครับไป ที่3แล้ว รอชมครับว่าทั้งหมดจะได้กี่ชิ้นนะทุกคน
Okay.
มาทุกคนสเกิร์ตกลางรอบที่3นะครับออกหรือไม่ออกครับทุกคน คิดว่าออกหรือไม่ ไม่ออกครับ <laughs> ออกเครื่องแทน พระเจ้า3ตัวแล้วนะครับ9รอบไม่ออกนะครับพระเจ้า <laughs> 3รอบครบแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งไฟหน้ากันต่อนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปที่จุดก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ถึงจุดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับชื่อสาวอารมณ์ดีนะครับ ชื่อสาวอารมณ์ดีนะแต่เป็นผู้ชายแก่ ไม่เข้ากันเลย <laughs> ชื่อกับตัวละครที่ NPC ยืน โคตรบ้าทำไปได้ไง ไปลุยทุกคนรอบที่1ไปลุย รอบที่1ของไฟหน้านะครับ วันนี้ผมลองมาวิ่งดูก่อนจะมาอัดคลิปนะผมได้ไปอันหนึ่งแล้วอะ ไม่รู้จะออกได้ไหมเนี่ย3รอบเนี้ย <laughs> รอบที่1ว่าไงครับไฟหน้ารอบที่1ว่าไงครับ มาไม่มาครับ ไม่มาครับมาแต่ไปลิน <laughs> แต่เข้าจุดแล้วไฟหน้ารอบที่2ว่าไงครับ มาไม่มาครับมาไม่มา ไม่มาเฮ้ย เมื่อกี้เห็นปะมันเหมือนจะมาแล้วอะแล้วมันเปลี่ยนเป็นยางอะ มันเหมือนจะมาแล้วนะแต่มันเปลี่ยนเป็นยางซะงั้นอะ ผมเคยสงสัยอยู่หลายรอบนะทุกคนว่า เวลามันตกมาแล้วอะแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นไฟดินเปลี่ยนเป็นยาอย่างเงี้ยผมก็งงอยู่ว่ามันเปลี่ยนกลับได้ไงวะทั้งที่มันตกมาแล้วอะ ผมสังเกตดูหลายครั้งนะผมดูอยู่อะมันเป็นบ่อยมากแบบเนี้ย มันตกมาแล้วแล้วมันเปลี่ยนกลับอะ ผมเห็นหลายครั้งมากแล้ว ไม่รู้ว่าที่วิ่งออกยากออกยากเนี่ยมันเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าอันเนี้ยคือประเด็นสำคัญ ที่สงสัยอยู่ คือถ้าไม่ให้ออกตั้งเรทออกยากก็ให้ออกยากไปอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือสงสัยไงว่าทำไมแบบ มันตกมาแล้วเต็นที่มันจะตกมาปุ๊บเป็นยางเป็นยางเลยใช่ไหมแต่มันกลับเป็นปุ๊บปั๊บเห็นไหม นั่นแหละสำคัญ นี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
Okay.
ถ้าไม่ออกรอบนี้เราก็วิ่งจบภารกิจของเราแล้วนะครับ ขอให้ออกทีเถิดขอให้ออกทีเถิดอีกสักอันนึงอะไรอย่างนี้ ก็ว่าไป รอบที่3ของไปหน้านะครับว่าไงครับว่าไง จะออกหรือไม่ออกครับออกหรือไม่ออกครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับรอลุ้นรอชมครับ ใกล้จะเข้าจุดแล้วมาไม่มา นี่ไม่มานะครับ พระเจ้า พระเจ้ามันไม่มาครับ ตอนนี้เราได้วิ่งครบแล้วนะครับ
Okay.
ทั้งหมด ผมได้วิ่งไปก็คือ ไฟหน้าวิ่งสเกิร์ตข้างฝากระโปรงไฟท้ายหลังคาวิ่งไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือสปอยเลอร์หน้ากับสปอยเลอร์หลังมันต้องชนบอส40นะครับแล้วก็35ซึ่งไม่มีเพื่อนชนนะครับก็เลยไม่ได้ทำเอาแบบตัววิ่งก่อนนะครับ6ตัว
Okay.
6ตัวทั้งหมดนี่ผมได้มา2ชิ้นนะครับนี่ได้เครื่องมา2 4 6 7ลูกนะครับแล้วก็แบบหล่อ2อัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูราคาครับว่าราคาอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ว่ามันราคาจะแพงไหมนะทุกคน นี่นะครับทุกคนหลังคา2.1 ล้านนะครับโอ้ยได้นะได้นะ2.1 ล้านอ่ะ ก็ฝากระโปรงครับฝากระโปรง950,000นะครับ ฝากระโปรง950,000ก็ตกประมาณได้ 3M นะครับวิ่งมาประมาณ40นาทีนะครับ40นาที ผมวิ่งมาทั้งหมดประมาณ40นาทีนะครับได้
Okay.
3M โดยประมาณนะครับวันนี้ก็ได้หลายชิ้นทั้งหมดรวมวันนี้5ชิ้นแล้วผมได้มาก็ได้นะครับ5ชิ้นนะแต่วันนี้ออกง่ายนะครับผมถือว่าออกง่ายเพราะว่าอย่างเมื่อวานวิ่งนี้ได้2ชิ้นเองเมื่อวาน 3-4 ชั่วโมงเหมือนกันเมื่อวานแต่วันนี้วิ่งง่ายนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ครบ 1,000 คนติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกกัน 100M นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมบายครับ
Okay.
You know my sister.